ต่อมาเราจะมาสร้างรายการเงินเดือนแล้วก็คำนวณภาษีกันนะคะ เริ่มจากคลิกที่สร้างรายการเงินเดือนค่ะ เราจะมาเปลี่ยนกันตรงบรรทัดที่เขียนว่าเดือนทับปีนะคะ เป็น ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด ค่ะ จะสังเกตได้นะคะ บรรทัดด้านล่างนะคะ ที่เขียนว่าตั้งแต่วันที่ แล้วก็มีช่องวันที่เดือนปีแล้วก็ถึงนะคะ ช่องตั้งแต่ช่วงนั้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนตามเดือนและปีที่เรากำหนดนะคะ จากนั้นคลิกที่โอเคค่ะ ระบบก็จะคำนวณมาให้นะคะ ทั้ง สาม รายการค่ะ จากนั้นคลิกที่โอเคนะคะ แล้วก็กด cancel ค่ะ เรามาต่อกันที่คำนวณภาษีนะคะ เริ่มที่คำนวณภาษี คลิกที่ปุ่มคำนวณภาษีค่ะ จากนั้นเปลี่ยนที่บรรทัดต้องการคำนวณของเดือนนะคะ เปลี่ยนเป็น ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด ค่ะ เลือกอัตราภาษีที่ใช้นะคะ เราใช้แบบใหม่นะคะ คลิกที่โอเคค่ะ ระบบก็คำนวณเสร็จสิ้นแล้ว คลิกที่โอเคนะคะ คลิกที่ cancel ค่ะ